สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหานะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจกลยุทธ์การขายกันค่ะ อิงจากแนวคิดของคุณ Neil Patel ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิทัลชื่อดังเลย
ครับผม
เราจะใช้เนื้อหาจากวิดีโอของเขาเองนะคะ ชื่อว่า I've closed one hundred million plus in sales. Here's how to sell anything to anyone.
อืม ชื่อน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือเอ่อมาสกัดเอาแก่นสำคัญจาก เจ็ด ขั้นตอนของเขา ดูว่าเราจะขายยังไงให้ได้ผลโดยที่ไม่ต้องไปกดดันใคร หรือแบบดูไม่จริงใจนะคะ
ครับ เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยครับ โดยเฉพาะจุดแรกที่เขาเน้นย้ำเลยคือ ไม่เอาเลยพวกกลยุทธ์ขายแบบกดดัน หรือแบบว่าสร้างความขาดแคลนปลอมๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เขาบอกว่ามันอาจจะได้ผลแป๊บๆนะครับ แต่ระยะยาวเนี่ยมันทำลายความน่าเชื่อถือ
อืม จริงค่ะ
ลองนึกถึงพวกบริษัทใหญ่ๆ อย่าง Apple หรือ Nvidia ก็ได้ครับ เขาเขาไม่ใช้เทคนิคแบบนั้นหรอก
ค่ะ
เพราะแก่นจริง ๆ คือความไว้วางใจ แล้วก็กระบวนการมันสำคัญกว่าการโฆษณาเกินจริง หรือพวกกลอุบายแปลก ๆ ที่อาจทำให้ลูกค้ารายใหญ่ เอ่อ ถอยหนีไปเลย
เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยนะคะ การเปลี่ยนจากการใช้กลอุบายมาเน้นที่คุณค่าจริง ๆ ซึ่งก็นำเราไปสู่ข้อต่อไปที่พัทเทลเน้นเหมือนกันคือ ต้องสร้างความไว้วางใจมาก่อนเลย
ใช่ครับ
เขามีตัวอย่างที่น่าสนใจด้วย ตอนที่เขาเอ่อช่วยคนรู้จักหา web designer ชื่อ Volvo โดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลยนะคะ
ครับ แล้วผลก็คือพอคนนั้นเขาต้องการบริการด้านการตลาดที่หลังเนี่ย เขาก็นึกถึงพัทเทลก่อนเลย แล้วก็กลับมาใช้บริการ
อ๋อค่ะ
นี่เป็นบทเรียนที่แบบทรงพลังมากนะ คนเรามักจะซื้อจากคนที่ชอบไว้วางใจ แล้วก็เคารพนะครับ ไม่ใช่จากใครก็ไม่รู้ที่อยู่ๆก็โผล่มาขายของ
อืม เห็นด้วยเลยค่ะ
การลงทุนสร้างความสัมพันธ์ก่อน มันคือพื้นฐานจริง ๆ ครับ
พอเรามีพื้นฐานเรื่องความไว้ใจแล้วนะคะ ก็มาถึงคำถามว่า แล้วเราจะโฟกัสที่ใครดี เรื่องนี้พัทเทลบอกว่า ต้องเข้าใจลูกค้าในอุดมคติ หรือ ideal customer ให้ชัดเจนเลย
ใช่ครับ ชัดเจนมาก ๆ
อย่างเคสของเอเจนซี่เขาเอง เอ็น พี Digital ลูกค้าคือเอ่อนักการตลาดที่ใช้หลายช่องทาง มีทีมในองค์กร รอบการซื้อยาวหน่อย แล้วก็ทำธุรกิจในหลายประเทศ
ถูกต้องครับ การระบุกลุ่มเป้าหมายให้ชัดๆ แบบนี้ มันช่วยให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะเลย ทั้งการสื่อสาร การนำเสนอ หรือแม้แต่การตั้งราคา มันจะตรงเป้ามากขึ้น
ค่ะ
ไม่เสียเวลาไปกับคนที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเราด้วยครับ
อืม พอเราเจอคนที่น่าจะใช่แล้วเนี่ย หลายคนอาจจะรีบขายเลย แต่แพทเทลเบรกไว้ก่อนเขาบอกว่ามีอีกอย่างที่สำคัญกว่าคือการฟังใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับสำคัญมากๆ เขาเน้นว่าไม่ใช่แค่ฟังผิวเผินนะ แต่ต้องพยายามเข้าใจให้ถึงเอ่อความเจ็บปวดหรือ pain point จริง ๆ ของลูกค้า
ค่ะ
ซึ่งบางทีลูกค้าเองก็อาจจะยังอธิบายไม่เคลียร์ด้วยซ้ำ
อืม
ถ้าเราเข้าใจปัญหาเขาได้ดีกว่าที่เขาเข้าใจตัวเองอีกนะ โอ้โห อันนี้สร้างความไว้วางใจได้เร็วมากเลยครับ
เราช่วยได้จริงด้วยหลักฐานที่จับต้องได้นะคะ Patel ก็แนะนำให้ใช้พวก case studies คำรับรองจากลูกค้า โดยเฉพาะถ้าเป็นวิดีโอนี่จะยิ่งดีเลย
ครับ แล้วก็ผลลัพธ์ที่วัดผลได้จริง ๆ
ใช่ค่ะ
เพราะเอาเข้าจริงสิ่งที่ลูกค้าจ่ายเงินซื้อ ไม่ใช่แค่สินค้าหรือบริการนะ แต่คือความเร็วในการแก้ปัญหา ความชัดเจน แล้วก็ความแน่นอนว่าจะได้ผล
อืม
เราต้องโชว์ให้เห็นด้วยหลักฐานจริง ๆ ว่าทำไมวิธีของเราถึงดีกว่า เร็วกว่าคู่แข่ง ไม่ใช่แค่พูดลอย
ค่ะ มาถึงเรื่องความสม่ำเสมอในการติดตามผลกันบ้างนะคะ Patel ให้ข้อมูลที่เอ่อน่าสนใจนิดนึงว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนต้องมีปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์ประมาณ สิบเอ็ด ครั้งถึงจะตัดสินใจซื้อ
ๆ สิบเอ็ด ครั้งเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่พนักงานขายส่วนใหญ่กลับยอมแพ้ไปก่อน ติดต่อแค่ สองถึงสาม ครั้งแรกก็ถอดใจแล้ว
อือหือ มุมมองของพาเทลต่อเรื่องข้อโต้แย้ง หรือ objections ก็น่าสนใจนะครับ เขาไม่ได้มองว่าเป็นการปฏิเสธนะ
เอ้าเหรอคะ
ครับ เขามองเหมือนเป็นคำเชิญ ให้เราอธิบายเพิ่ม ให้ข้อมูลเพิ่ม แสดงหลักฐาน หรือสร้างความไว้ใจให้มากขึ้นไปอีก
อ๋อ เข้าใจมุมมองนี้เลยค่ะ
เพราะงั้นการติดต่อเลยหลายๆครั้ง มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความสัมพันธ์นั่นแหละครับ ไม่ใช่เรื่องน่ารำคาญอะไร
แต่ถึงจะเน้นความสัมพันธ์ ก็ไม่ได้แปลว่าต้องตามทุกดีลไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ มันต้องมีจุดที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะถอย
แน่นอนครับ อันนี้สำคัญมาก การตั้งราคาเนี่ยต้องคิดต้นทุนทั้งหมดจริงๆ ทั้งค่าใช้จ่ายแฝง ค่าเวลา ค่าเครื่องมือ ค่าออฟฟิศ สารพัดเลยครับ
ค่ะ
การลดราคามากไป มันก็กระทบกำไรเรา และก็ลดคุณค่างานเราด้วย
อืม จริงค่ะ
บางดีลเนี่ยมันไม่คุ้มที่จะไล่ตามจริง ๆ นะครับ เพราะมันดึงทรัพยากรที่เราควรเอาไปใช้กับโอกาสที่ดีกว่า
ค่ะ
เราต้องมั่นใจในราคาของเรา แล้วก็มีจุดยืนที่ชัดเจนในการเจรจา ซึ่งมันก็เป็นการเคารพทั้งตัวเองและลูกค้าด้วย ไม่มีใครอยากทำธุรกิจและขาดทุนหรอกครับ จริงไหมครับ
จริงที่สุดค่ะ แล้วถ้าสุดท้ายแล้วปิดดีลไม่ได้ล่ะคะ ยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกไหมคะ
มีครับ และสำคัญมากด้วย พาเทลบอกว่า ถึงจะพลาดดีลไป แต่เรายังชนะได้นะ ถ้าเราเรียนรู้จากมัน
ยังไงคะ
คือเขาแนะนำให้กล้าขอ feedback หรือข้อเสนอแนะตรงๆเลย ถึงแม้มันอาจจะฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เอาข้อมูลนั้นนะครับ มาปรับปรุงวิธีนำเสนอ การตอบคำถาม หรือกระบวนการขายของเราในครั้งต่อๆไป
อืม
เพราะการขายมันคือการเรียนรู้ การพัฒนาไปเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุดครับทำแบบนี้สม่ำเสมอเนี่ย อัตราความสำเร็จระยะยาวเพิ่มขึ้นแน่นอน
สรุปแล้วแนวทางของ Neil Patel ก็คือการขายที่เน้นสร้างคุณค่า ความไว้วางใจ แล้วก็ความสัมพันธ์ระยะยาว มากกว่าการใช้เทคนิคระยะสั้น ๆ นะคะ
ถูกต้องเลยครับ และมีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจให้ลองคิดกันต่อนะครับว่า เอ่อนอกจากการมองแค่ปิดการขายแต่ละครั้งเนี่ย
อืม
ถ้าเราเอาหลักการสร้างความสัมพันธ์ความไว้วางใจพวกนี้ ไปปรับใช้อย่างจริงจัง สม่ำเสมอ มันจะส่งผลต่อภาพรวมความสำเร็จที่ยั่งยืนของธุรกิจ หรืออาชีพการงานของเราในระยะยาวได้ยังไงบ้างครับ